ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปไปนานก็กลับมาอัดแล้วนะ วันนี้นะเรามาเล่นเกมที่เรายังไม่เคย cast เลยนะ นั่นคือเกม Talking Tom Hero Dash นะโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่าแต่ขอเล่นดีคอเรากัน นี่ผมเกิด2014ไป โอเค และคูณ มันยึดครองเมืองเราเหมือนเดิมเลย โอเคเราช่วยจะได้ครับ โก้ แปลงร่างทอม อันนี้คือทอมนะ ไป ชิบ เมื่อกี้ผมรู้วิธีเล่นเหรอ ผมรู้ แล้ว เจล่า ชิบสไลด์ชิบ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ยรู้แล้วไม่ต้องบอก ชนมัน และคุณ ฮ่า เฮ้ยโก ชน ยังไงเราก็สู้ได้ เฮ้ยซูเปอร์ ชิป ชนมั่ง โอ้สุดยอด โอเค นี่ เกมนี้เนี่ยถ้าใครอยากเล่นนะโหลดได้นะ ลอง search ไปว่า Talking Tom Hero Dash มันก็จะขึ้นเลย แต่ต้องไป search ในเกมนะ แต่ต้องไป search ในที่โหลดเกมนะ ชึบ โอเคขึ้นตึกอะ เราต้องช่วยแองเจล่าให้ได้ ต่อไปแองเจล่าก็ต้องไปช่วยแฮงค์ แฮงค์ก็ต้องไปช่วยจิงเกอร์จิงเกอร์ก็ต้องช่วยเบนให้ได้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด6ด่านเพราะตอนแรกมันจะมี5ด่าน แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น6ด่านและเป็นด่านใหม่ ชึบโอเคแม่เล็ก ดูดเงินเข้ามา โอเค อึ๊บ อึ๊บจึ๊บ โอเค โอเคครับ ชน โอ้สุดยอดเลยครับ
ใครก็ได้เอาน้ำออกจากบ้านมาทีเดียว
ชนครับ กระโดดข้ามรถ ไอ้เจ้าแรคคูนมันเยอะมากเพื่อนๆ คนและแรคคูนมันเยอะมากเลยนะ ชน โอเคมีทางขึ้น หลบ โอเคเฮ้ย super jump อะจึง โอ้สุดยอด ตอนนี้ได้เงินมา507แล้ว ตอนนี้เวลาได้มา201เฮ้ย200 100เฮ้ยไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ลืม1,300แล้ว
เดี๋ยวเอาโอ้ยดีนเอาน้องไปดิ
โอเค พุ่ง โอเคครับ
เสียลูกเสีย
กลับมาแล้วครับ
ลมน้องทำไมอ่ะ
พุ่งไปเลยทอม โอ้ยซูเปอร์
นี่ถูกไม่ได้หรอกท้องเสีย
เสียดายซูเปอร์หายอุ้ยคูณ2เย่
อ่า
เฮ้ยจำสองรอบ ชึบ โอเค โอ้4ตัวเลย ชนมัน ปังและคืน อึ๊บได้3,400พอดีเลย ทำไม่ได้เออได้เท่าไหร่เงินเท่าไหร่ ได้เงินมา 839โอเคมันเปิดกล่อง
ขวดที่เราเดินลงมาดิ
กดเปิด โอ้ทองโอ้ อ๋อนี่ชุดเกราะ ของทอม เอเจล่า
ขอพ่อแล้วเดี๋ยวให้พ่อเอาให้นะลูกนะขอพ่อที่พ่อขอพ่อ
ไหน นี่ ไอ้เจ้าแรคคูนจับแอนเจล่าไปเราต้องช่วยแอนเจล่าให้ได้
ดูดขวดเปล่าโชว์แล้วกันโอ้
ด่านต่อไปจะเป็นด่านชายหาดนั่นเองเดี๋ยวพาไปดู ชึบ ด่านชายหาดนี่ด่านแฮงค์ ด่านชิคเก้นด่านเบนและนี่ก็ด่านสุดท้าย กลับมาด่านเดิมก่อน การซ่อมแซมเมือง ไม่ได้ไม่ได้เราจะช่วยแอนเจล่าให้ได้ ไหนๆทอมก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว
ไปช่วยพ่อส่งเอานมให้หน่อยไป อย่าหยอดเกี้ย
อะไรอ่ะ
ไป
โอเค
นอน
การซ่อมแซมเมือง เขียนตัดไปเลยดีกว่า อันนี้ใช้425โอเคเราต้องไปเก็บเหรียญ
ดินดูเลขตรงมุมเราโทร
ใช้อะไรอ่ะ
มันเกิดตาไงวันนี้มันเกิด
อ๋อ โอเคก็เลย ได้เงินมา500เฮ้ย ไม่ต้องเก็บสกอร์ละ จัดการ ซ่อมแซมเมือง จัดการเลยทอมซ่อมแซมเมืองที่จะละคุณทำ เยี่ยมเลย แอนเจล่า ไปก็ไปช่วยแอนเจล่ากัน โอเค อีกับดักกับดักกับดักหลบให้ดีๆนะกับดักเนี่ย ชึบ ชึบโอเค การมีโล่อยู่มีโล่อยู่ป้องกันได้ชั้นหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันยิงดีมาแล้วเชื่อ โอเคไปช่วยแอนเจล่ากันครับ คลิกปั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 กต่อยมันต่อยมัน ช่วยแอนเจล่ามา ไปแล้ว โอเคแอนเจล่าออกมาแล้ว แอนเจล่าแปลงร่าง โอ้มุงมิงไง ถ้าเล่นตัวนี้ไม่ได้แอนเจล่ารับช่วงต่อ เร็วๆมันหนีไปแล้วไปดานชายหาด ชึบ ไป ต่อไปเราต้องช่วยแฮงค์ให้ได้ ซูเปอร์แอนเจล่านี่พุ่งแรงกว่าทอมอีกนะโอ้พลังอย่างแรง คูณ2จุด คูณ2 3ตัว ชึบ ปัง ไม่ครับไม่ไปดาตึกเด็ดขาดข้าจะอยู่ที่ชายหาด ปีขึ้นมาแล้ว มีมาบนตึก ไหนอยากลองเดิน โอ้โหตึกสวยงาม โอเค
มาดิ
อะจึง
ฝนพี่ออนเรียก พี่ออน
เสียงรบกวนมัน คราวนี้4ตัว โอเค โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Talking Tom ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คราวหน้านะแฮงภารกิจของเราก็ช่วยแอนเจล่าได้นะและแอนเจล่าก็ สานต่อ จากทอมเพื่อที่จะต้องช่วยแฮงค์ให้ได้ ใครอยากติดตามตอนต่อไปอยากช่วยแฮงค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย